พอเรามีลูกเราก็อยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของเราค่ะ เราให้ความรัก ให้การเรียนรู้เท่าที่เราจะทำได้ เพื่อที่เขาจะได้มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดค่ะ วันหนึ่งเราอยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดนี้ให้กับเด็กทุกคนค่ะ
ทุกคนสามารถส่งต่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้เด็กๆได้ เพียงเปิดศูนย์คุมองด้วยกันวันนี้ ค้นหาคำว่าเปิดศูนย์คุมองเพื่อดูรายละเอียด
เราอยากจะมอบความสุขให้กับเด็กทุกคนด้วยความสำเร็จของตัวเขาเองค่ะ